ขอสวัสดีนะครับอ่าวันนี้นะครับเราสู่ เมืองพิปูนนะครับพิปูนนะครับ เมืองแห่งขุนเขานะครับ มีแต่เขามีแต่ป่านะครับตอนนี้ครับเข้าสู่โหมดของแนวกันไฟนะครับอ่าก็เลย นึกสนุกนะครับ เลยอยากถ่ายคลิปนะครับ เอาให้ทาง ผู้ที่ไม่เคย เข้ามาหรือไม่เคยผ่านเข้ามาหรือไม่เคยสัมผัสเนี่ยนะครับบรรยากาศที่นี่จะสวยงามมากนะครับ ตอนนี้ขณะนี้คือฝนเหมือนจะใกล้ตกด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ลองลองดูนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศที่นี่นะครับ รู้สึกว่า เป็นอะไรที่ น่าดูมากนะครับ ลองดูนะครับ ผมว่าคิดว่าขณะนี้ฝนน่าจะตกนะครับ อยู่บนยอดเขาเมืองกระทูนนะครับ ตอนนี้เป็นที่นั้นนะครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผู้ชม ครับ ผมว่าบรรยากาศที่นี่โอเคเลยนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้สัมผัสครับ ที่นี่ทุเรียนอร่อยนะครับ ทุเรียนเขาอร่อยนะครับ